สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ เรา ทำน้ำสมุนไพรอีกแล้วนะคะ <laughs> เตรียมของทำน้ำสมุนไพรค่ะ อันนี้เป็นพัสดุค่ะที่เขามาส่งที่บ้านค่ะเขาเพิ่งมาส่งเมื่อสักครู่นี้เอง <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ ก็เป็นทิชชู่เปียกค่ะเป็นทิชชู่เปียกผสมแอลกอฮอล์ 75% ค่ะ สั่งทางออนไลน์ <laughs> ดูแล้วก็สะดวกนะคะสะดวกในการใช้เนาะมีฝาปิดเปิดค่ะ วันนี้สั่งของทางออนไลน์ค่ะได้รับ2อย่างเลยค่ะ smartwatch คุณเคนเขาสั่ง smartwatch มาใช้ เรียกยังไงว่า สั่งเรือนนี้เป็นเรือนที่2ที่3แล้วค่ะ <laughs> แกใส่แล้วก็แกตัดหญ้าแกทำหาย <laughs> อยู่ในบ้านเนี่ยค่ะแต่ว่าเราหาไม่เจอค่ะก็เลยสั่งใหม่ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ทิชชู่เนาะผสมแอลกอฮอล์ 75% ค่ะ เอาไว้ใช้ในบ้านเนาะ <laughs> เพื่อความปลอดภัยค่ะ <laughs> แล้วก็วันนี้ก็เช่นเคยค่ะทำน้ำสมุนไพรเอาไว้ เพื่อที่จะไว้ดื่มด้วยนะคะแล้วก็เอาไว้สูดดม ในยาม ที่เราคัดจมูกเนาะก่อนนอนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ซาวน่าด้วยค่ะ <laughs> ทำแล้วชื่นใจอันนี้เรียกง่ายว่าเป็นกิจวัตรประจำสัปดาห์ <laughs> ของเรานะคะเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำทุกอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็ไปซื้อสมุนไพรแบบนี้ค่ะที่ตลาดนัดเพราะว่า เนาะเราลงทุนไม่เยอะค่ะแต่ว่ามันเป็นผลดีกับสุขภาพก็ทำเถอะเนาะ คุณเคนแกก็ enjoy กับนาฬิกาใหม่ของแกละ <laughs> You love this watch, darling?
Yeah, it's really good, really good. I like it. See?
<laughs> This one, the third one.
Yeah, the first one I gave to you, and the second one I lost.
Third one. The first one you gave to me, and the second one you lost when you mow.
First one. The second one I lost in the garden when I was mowing the lawn.
<laughs>
Yeah.
And this one, the third one. I hope this one is forever.
Yeah. I'm not going to lose this. I'm not going to lose this now.
<laughs>
I'm not going to lose it.
How much for this one?
990 baht.
And include delivery 30 baht.
30 baht.
30 baht.
1,020 baht.
<laughs> That's good.
But it's got lots of features, good features.
The main thing, you love it.
It's got lots of good features. That's the main thing. And start exercising. Okay, good.
<laughs>
Good job.
Lovely.
Lovely.
อันนี้นี่เป็น กระดาษเปียกค่ะเป็นกระดาษเปียกทิชชู่เปียกอะค่ะ เขาบอกว่าผสมแอลกอฮอล์ทั้งหมด 75% <laughs> อันนี้สั่งซื้อมาจากในเพจของนะตามออนไลน์นะคะ ก็ ทั้งหมดเนี่ยซื้อมา 6 แพ็คนะคะ 6 แพ็คแล้วก็ใน 1 แพ็คเนี่ยจะมี 50 แผ่นค่ะ ราคาก็อยู่ที่239 บาท ตกแล้วก็ตกแพ็คหนึ่งก็อยู่ประมาณ39 บาทนิดๆเนาะต่อ 1 แพ็คอะค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะเนาะ ก็สะดวกดีนะคะ พูดถึงเนาะเราก็เนี่ยมันเราเปิดแล้วก็อันนี้พอดีเปิดใช้ไปแล้วค่ะ <laughs> เปิดไปแล้ว เนาะมันก็เราสามารถที่จะเรียกง่ายว่าไปไหนมาไหนเรา มันสะดวกกับเราอะค่ะนะคะ อย่างน้อยๆเนาะมีติดบ้านติดรถใส่ในกระเป๋า <laughs> เวลาที่เราจะไปไหนมาไหนเงี้ยมันก็เราไม่มีที่ล้างมือเนาะเราก็ยังใช้กระดาษเจ้ากระดาษเปียกนี้ ทดแทนได้นะคะ เนาะ ตอนนี้เรียกง่ายว่ามีอะไรที่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยทำหมดนะคะ <laughs> ใครจะว่าจิตตกอะไรไงก็ยอมรับนะคะ ยอมรับเพราะว่าเราสองคนเนี่ยเรียกง่ายว่า ก็คงจะเป็นทางเลือกที่ยังไม่ได้รับวัคซีน <laughs> ยังไม่ได้รับวัคซีนก็คือคิดว่า จะ ดูไปก่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะว่า ก็พยายามที่จะดูแลตัวเองไปก่อน <laughs> ก็เลยคิดว่าอะไรที่ทำได้เนาะเราก็ทำทุกอย่างค่ะทำทุกอย่าง <laughs> ก็อันนี้ค่ะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะง่ายค่ะง่ายง่ายในการใช้แล้วก็ ไม่แพงมากนะคะ ถ้าเทียบแล้วไม่แพงมาก เมื่อคราวที่แล้วไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยแพ็คหนึ่งก็มีไม่กี่ชิ้นนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ20กว่าบาท 24 หรือ27 บาทเนี่ยค่ะจำไม่ได้แน่ชัด ก็ถือว่าโอเคค่ะ เพราะอันนี้มันมี 50 แผ่นเนาะ50 แผ่นแล้วก็ ก็ถือว่า ไม่แพงมาก <laughs> ไม่แพงมากสำหรับการที่จะลงทุนเพื่อที่จะดูแลตัวเองนะคะ ฉะนั้นก็โอเค โอเคอยู่ <laughs> ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ <laughs> ก็เนาะทางเลือกค่ะ เป็นทางเลือกเป็นวิธีการที่เราสามารถที่จะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนาะ ก็อยากให้ทุกๆท่านดูแลร่างกายเนาะดูแลร่างกายให้ปลอดภัยนะคะ ยังไงเราจะรอดไปด้วยกันเนาะเราต้องรอด <laughs> เราต้องเชื่อมั่นในตัวเราเองว่าเราต้องรอดเพื่อเราดูแลตัวเองอย่างดีนะคะแล้วก็ยังไงก็ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขด้วยนะคะ มีความสุขมีรอยยิ้มในทุกๆวันมีเสียงหัวเราะนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปของ ช่อง jendinine on my way นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ